ก็นำเงินที่ทุกท่านมาทำบุญนะเอามานับนะครับ แล้วก็จะมอบให้ทางเจ้าอาวาสนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาร่วมทำบุญที่วัดเทพนิมิตมงคลนะฮะ พิธีสืบชะตาล้านนานะครับ ล้านนาหลวงนะครับ วันที่ 1 นะครับ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของปี 2567 นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขนะ ประสบแต่ความสุขความร่มเย็นนะฮะ มีแต่โชคลาภโชคดี ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพิธีสืบชะตาล้านนาหลวงนะครับ เป็นพิธีแบบทางเหนือนะครับ จัดขึ้นที่วัดเทพนิมิตมงคลนะครับ บ้านหนองชะลาบ ตำบลตากตก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากนะครับ
Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhava maṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
ครับ นี่เป็นโอ่งน้ำมนต์นะครับ
Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, Parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
ทางคุณตาคุณรัฐมนต์ สุจินต์ คุณจตุพร สุรนิพิษนะครับ ที่องค์พระหลวงพ่อทันใจนะครับ เพื่อที่จะได้รับแว่น ขอเชิญที่องค์พระหลวงพ่อทันใจเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้หลวงพ่อนะครับ ก็จะได้ไปทำพิธีเบิกเนตรนะครับ
Abhiseke sabbabuddhānaṃ
นี่ก็พระภิกษุนำน้ำมนต์นะมาพรมให้ญาติโยมที่มาร่วมในพิธีนะครับ พิธีแบบนี้จะจัดปีละครั้งนะครับนะ เป็นแบบล้านนานะครับ
Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ
คนเยอะมากเลยครับวันนี้นะ
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
วันนี้นะแก
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ Tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ขอนะพระคุณเจ้านิมนต์ นิมนต์พรมน้ำมนต์ไปเรื่อยๆ เพราะจะส่งเคราะห์ให้แม่ก่อน แม่จะได้อยู่ดีมีสุข ยังไม่จบพิธีนะ ยังไม่จบ เพิ่งสวดไปนี้ อันนี้จะส่งเคราะห์ปัดเคราะห์ให้ แม่ยกมือไหว้
ณ รุดโมถอน พุทธคอนทาเคลื่อน ยะเรียนสูญหาย ณ รุดโมถอน พุทธคอนทาเคลื่อน ยะเรียนสูญหาย สาธุ สาธุ ข้าแต่พระสังฆเจ้าทุกองค์ ข้าแต่พระสังฆเจ้าทุกองค์ พระเจ้าสุสีมารัตน์ พระบาทสุ บัดนี้ผู้ข้าจะตัดข้อตจาแก่มวลราษฎรทั้งหลายที่เป็นมงคลพิเศษว่า นะโมตัสสะ สะตัสสะโม นะโมตัสสะ ปัสสะตุ ผู้ข้าเป็นผู้ดี อัคคีคงคานัง ระงับดับหาย ศัตรูทั้งหลายสูญหาย ณ บัดนี้ นะโมตัสสะ สะตัสสะโม นะโมตัสสะ ปัสสะตุ ผู้ข้าเป็นผู้ดี องค์อัคคีคงคานัง ระงับดับหาย สวาหาย นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ ข้าแต่พระสังฆเจ้าทุกองค์ทุกองค์ องค์เทพเทวาเทวบุตราทั้งหลาย ก็ขอมาปกปักรักษาให้ศรัทธาได้อยู่ดีมีสุขตลอดไป ปี 2567 ที่มาถึงนี้แต๊เถิด แม่ว่าตามพระ สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์กลางวัน สัพพะเคราะห์กลางคืน สัพพะเคราะห์ข้างขึ้น สัพพะเคราะห์ข้างแรม เคราะห์วันเดือนปี เคราะห์ดีเข้ามา เคราะห์ร้ายออกไป สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร ขออย่าได้มี ทุกข์โศกโรคภัย เสนียดจัญไร บาปเคราะห์ ฝากพระแม่ทั้งสี่ แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย จงกลับกลายคืนสู่ ธาตุทั้งสี่ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ จงกลับกลายเป็นอากาศธาตุเถิด สาธุ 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 ข้าแต่พระสังฆเจ้าทุกองค์ทุกองค์ บัดนี้ไม่มีมูลศรัทธาทั้งหลาย ข้าแต่พระแก้วรัตนประการ บัดนี้มูลศรัทธาทั้งหลาย ไม่มีเสื้อผ้าและอาภรณ์ทั้งหลาย จตุปัจจัย ก็ขอระงับดับหาย เถิดพระองค์มวลทั้งหลายต่างๆ นานา เป็นต้นว่าเคราะห์ทั้งแปดเคราะห์อันเวียนเวทใน 12 ราศี มีต้นว่า พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระเกตุ นพเก้า ทั้งเก้านักขัตฤกษ์เจ้าสักเจ็ดตัว แม้นว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นบาปเคราะห์ จงกลับกลายเป็นสมา เป็นสมาแล้ว จงนำมายัง จุปีจุเดือน จุวันจุยาม แก่มูลราษฎรแต่เถิด พุทโธ พุทธังฮักษา ธัมโม ธัมมังฮักษา สังโฆ สังฆังฮักษา คุณบิดรมารดาฮักษา คุณพระศาสดาฮักษา องค์สมเด็จเจ้า 32 ขวัญ ขวัญเจ้ามาสู่องค์เอ๋ย เมื่อคืนวันเพ็ญ ผู้อยู่ลมยินดีไปไหน ขอเชิญขวัญเจ้ารีบ พาสุขายาธิพระยาเที่ยวจนเพื่อนเจริญโรคอย่าเที่ยวจงนกอย่าเที่ยวจงไม้ขอเทพเจ้าเทพาสุขายพระเจชีวาตุเมมิเทวทัญญาตุเมพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาคนมีดอนนันทารักษาพระศาสนาอยู่ดีมีสุขเจริญอยู่ก็ในของพุทธศาสนาสืบต่อไปพระเจ้าว่า ได้รับพรนะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง อุปะกัปปะติ สุมา สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง พระพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณัง รัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมักขันธานุภาเวนะ ปิฏกะตยานุภาเวนะ ชินะสาวกานุภาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา สัพเพ เต อุปัททวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขั Balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sadā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ลำดับต่อไปแผ่เมตตาแม่ไหว้ทำพระ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย Anīghā
นี่ก็เป็นโรงทานนะ โรงทานที่จัดขึ้นนะครับ
อย่าได้มีความทุกข์
ก็จะมีญาติโยมทำโรงทานนะครับ
Sukhī attānaṃ
เยอะครับ วันนี้งานใหญ่ครับ ปีละครั้งนะครับ
จงเป็นสุข รักษาตน
นี่คือเป็นจุดโรงทานทั้งหมดเลยนะครับ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ร่วมทำโรงทานวันนี้นะครับ
เสร็จแล้วแม่ไปกินข้าวก่อนนะ จะรีบกลับ พระมีข่าวดีมาบอก พระมี
นี่หน้าคุ้นๆ ครับ อนุโมทนาบุญ นี่ครับ โรงทานครับ โรงทาน นี่ครับ อาจารย์เผือกครับ
ครับผม
อาจารย์เผือกครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ
ไข่ต้มครับ ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
Sornor Channel Sornor Channel
ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือ ตอนนี้ก็คือพิธีได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ลูกศิษย์ก็ร่วมนำปัจจัยที่ศิษยานุศิษย์มาร่วมพิธีนะฮะ นำมานับนะฮะ เพื่อที่จะมอบให้กับเจ้าอาวาสวัดนะฮะ คือพระอาจารย์อ๊อดนะครับ นี่ก็คือลูกหลานบ้านหนองชะลาบทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ นี่ก็คือบ้านเกิดของพ่อผมเองครับเนี่ย นี่ นี่ ก็นำเงินที่ทุกท่านมาทำบุญนะ เอามานับนะครับ แล้วก็จะมอบให้ทางเจ้าอาวาสนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาร่วมทำบุญที่วัดเทพนิมิตมงคลนะฮะ พิธีสืบชะตาล้านนานะครับ ล้านนาหลวงนะครับ วันที่ 1 นะครับ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของปี 2567 นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขนะ ประสบแต่ความสุขความร่มเย็นนะฮะ มีแต่โชคลาภโชคดีนะครับ พบแต่ความดีไม่มีทุกข์นะครับ นิพพานะปัจจโยโหตุนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ